สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาคลิปนี้ EP นี้ผมจะพาทุกคนไปชมหรือไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะอยู่ปราสาทตาเมือนธมกะ ท่านผู้ชมคือทางเจ้าหน้าที่เพิ่นขอความร่วมมือนะอย่าบรรยายคลิปในขณะตอนถ่ายคลิปนะเอาเป็นว่าผมจะถ่ายให้บรรยากาศ ในคลิปเนี่ยเล่าเรื่องราวเนาะไปเบิ่งนำกันทุกคนไปลุย ตรงนี้คือเขาเอิ้นปราสาทหยังครับ ปราสาทตาเมืองตรงนี้ด้วยบ่ บ่แม่นเข้าไปข้างในอีกบ่
มันมีอีกสองปราสาท
อ๋อขอบคุณครับ
ถ่ายรูปได้ครับ
ครับขอบคุณครับ สู้ๆให้กำลังใจให้กำลังใจ นี่สวยงามมากเลยครับทุกคนครับ เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งข้างใน นี่ โอ้สวยงามมากเลยทุกคน สวยงามมากเลยนี่คือทางเข้า ขึ้นได้ทั้งไหนตรงนี้ก็ขึ้นได้เห็นบ่ อึ๊บ อึ๊บ นี่ทุกคน โอ้โห สวยงาม ปาด ว้าวเนี่ยทางขึ้น สวยงามอยู่นะพี่กิฟเขามาถ่ายข้างในอ่ะ ปุ๊บปั๊บทิปวันนี้มาถึงปราสาทตาเมือน อันนี้จุดแรกนะครับจุดต่อไปจะอยู่ติดชายแดน นี่คือลิง <laughs> ตาเมือนโตดอ๋อแล้วถ้าตาเมือนธมขี่ไปอีกหรือย่างไปอีก
ขี่ไปเลยค่ะขี่ขึ้นไปเลยประมาณ700 เมตรแค่นั้นแหละ
ขี่ไปอีกเดี๋ยวห้องไปย่างเบื้องนี้ก่อน
เอาบ่นี่แปด
อันนี้คือตาเมือนโตด ว้าวนี่ก็สวยเหมือนกันนะ โอ้เย็น เย็นสดชื่นมากเลย
เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบ สวยงามสวยงาม เป็นยังไง เป็นยังไง
มันมากมากมาก
พี่ อ่ะหนึ่ง สอง คนหลายคนเลยป่ะตา
มัน เพิ่งมาหลายแต่ว่ามันเสาร์อาทิตย์นั่น
อ๋อเสาร์อาทิตย์อะไรเนาะ
แม่น แต่วันธรรมดามันก็ทำนี่ละ
พอได้ขายอยู่
เรียนไปดีก็บ่มี
แม่นแม่นขอบคุณครับ พี่กิ๊บ ลอย
Thank you
เราบอกว่าไม่มี
ลิงต้องกินน้ำ ด้านขวามือนี่ก็เป็น ฐานปฏิบัติการปราสาทตาเมือนธม แม่นครับผมสวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับ <laughs> อยู่ไสครับ
เพจดงรักนิว
อ๋อ มาโดนหรอเปล่าครับ
มาแต่เช้า
ผมหัวกะมาแล้วก็มาครั้งแรกพ่อ แม่นครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะครับผมครับผม ขอบคุณครับ นี่ครับยินดีต้อนรับสู่ปราสาทตาเมือนธม ไปเขาต้องแลกบัตรแลกหยังบ่ว่ามีบัตรประชาชนด้วยนี่
เราจะต้องพ่อ
ลงทะเบียนเขาต้องลงทะเบียนก่อน
อ๋อลงคนเดียวกับพ่อมากันที you can do
ไปพี่กิฟลงผู้เดียวก็ได้ไปพี่กิฟไป ฮะต้อง ถ้าถือได้ยื่นบ่ถ้าถือได้ยื่นบ่อันนี้มันน่าเกลียดเนาะโอเคครับผมครับ เข้ามาในเขตปราสาทแล้ว พี่ทหารให้กำลังใจสู้ๆครับ โอ้ยงามเด้อล่ะเห็นว่ากระได มองได้เขตเขาไอ้
เนี่ยต้นไม้
ต้นไหน
ต้นแนวต้นไม้ใหญ่
อ๋อต้นไม้ใหญ่ข้างหน้าคือเขตเขา
ถ่ายก็ ไม่บรรยายนะครับถ้าถ่ายข้างบนนี้ครับ
อ๋อหมายถึงถ่าย
ถ่ายได้ปกติครับแต่งดเว้นการพูดบรรยาย
อ๋อ อย่ากิ่งลงเด้อไอเด้ <laughs> ลงไหมพี่กิฟลงไหม กัมพูชาใช่ปะอ๋อนึกว่าคนไทย
คนไทยคนกัมพูชี
กัมพูชาหรือกัมพูเจีย
กัมพูชา
ขอโทษนะกัมพูเจียหรือกัมพูชา
กัมพูเจีย
กัมพูเจียโอเค มาจากไหน กัมพูเชียใช่ไหม กัมพูเชีย กัมพูเชีย บ้าน ไป ฮะ
โพสต์แคปชั่น
อะไรนะ กลับใช่ไหม
ไม่ โพสต์แคปชั่น
กลับ โอเค ก็
ไปนั่งตรงนั้น
ไปข้างนั่งข้างนอกไป อากาศร้อนๆ
บอกแบบแบ่งมันลางานมา แต่มีผู้สาวใหม่นะ
อ๋อ เดี๋ยว ไม่เป็นไร ครับผม กลับ เรากลับแล้ว อ่ะ โชคดี โชคดีเด้อ ดูแลตัวเองด้วย ดูแลตัวเองด้วย ให้กำลังใจ สู้ๆ ครับผม ไป เฮาทำหน้าที่พลเมืองประชาชนคนไทย ให้กำลังใจน้องๆ ทหาร พี่ๆ ทหารทุกคนทุกท่านเลยครับ ปราสาทตาเมือนธม นี่ สู้ๆ โอ้ มีแต่คนหล่อๆ เลยทหารเนี่ย มีโสดบ่วุนี่ฮะ FC เบิ่งเด้อ ถ้าโสดจับกระโดดใส่เราเลย <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเดินทางต่อแล้ว